ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ជំរាបសួរចាអលោកលោកស្រីនាងកញ្ញាជាទីគោរពនិងជាទីស្នេហា สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน รายการสนุกกับภาษาอาเซียน ภาษาเขมร โดยดิฉันรองศาสตราจารย์ประยูร ทรงศิลป์ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เรากำลังพูดถึงชื่อผลไม้ต่างๆในภาษาเขมร วันนี้ก็จะขอนำผลไม้อีกสักชนิดหนึ่งนะคะ มามอบให้กับท่านผู้ฟัง เป็นผลไม้ที่ในเมืองไทยก็มีค่ะ แต่คนไทยจะไม่นิยมรับประทานกันนะคะ ผลไม้ที่ว่านี้ก็คือ ลูกน้ำนมวัวค่ะ แพลตึกดอกโก แพลตึกดอกโก แปลว่าลูกน้ำนมวัว หรืออาจจะเรียกสั้นๆว่าลูกน้ำนมก็ได้ แพลตึกดอกโกเนี่ยเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่นิยมปลูกกันแทบทุกบ้านเลยนะคะในประเทศกัมพูชา ถ้าสุกเต็มที่เนี่ยก็จะมีรสชาติอร่อย หอมและก็หวาน มีน้ำข้นๆสีขาวคล้ายกับน้ำนมค่ะ เพราะฉะนั้นคนกัมพูชาจึงเรียกผลไม้ชนิดนี้ว่าแพลตึกดอกโก แพลตึกดอกโก ซึ่งแปลว่าลูกน้ำนมวัว แพลก็คือลูกหรือผล ตึกแปลว่าน้ำ ดอกแปลว่านม แล้วก็โกแปลว่าโค หรือแปลว่าวัว ก็แปลตรงตามตัวละค่ะ เรียกว่าแพลตึกดอกโก ซึ่งแปลว่าลูกน้ำนมวัว หรือว่าลูกน้ำนมก็ได้ ลักษณะผลเนี่ยจะเป็นผลกลม คล้ายๆกับแอปเปิลเนี่ยนะคะ มีลักษณะทั้งชนิดที่เป็นผลสีเขียวนะคะ แล้วก็ผลสีม่วง แพลตึกดอกโก แพลตึกดอกโก ลูกน้ำนมวัว หรือลูกน้ำนมของคนกัมพูชา ผลไม้ชนิดก็มีในเมืองไทย มีชื่อเรียกต่างๆกันตามภูมิภาค เช่นว่าเรียกว่าแอปเปิลเมืองนะคะของภาคเหนือ เรียกว่าหมากยางนี่ของภาคอีสาน หรือ star apple ของภาคกลางค่ะ ផ្លែទឹកដោះគោឆ្ងាញ់ណាស់ ផ្លែទឹកដោះគោឆ្ងាញ់ណាស់ จะแปลว่า ลูกน้ำนมเนี่ยอร่อยมาก ខ្ញុំចូលចិត្តញ៉ាំផ្លែទឹកដោះគោពណ៌ស្វាយខ្ញុំចូលចិត្តញ៉ាំផ្លែទឹកដោះគោពណ៌ស្វាយ ฉันชอบกินลูกน้ำนมวัวสีม่วง ផ្លែដោះគោเนี่ยจะมีขายทั่วๆไปตามตลาดต่างๆของประเทศกัมพูชา หารับประทานได้ง่ายเมื่อถึงฤดูที่จะออกผล ลูกน้ำนมวัว ภาษาเขมรออกเสียงว่า ផ្លែទឹកដោះគោ ផ្លែទឹកដោះគោ ค่ะ เวลาของรายการได้หมดลงแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะ សូមជម្រាបលាจ้า
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา